ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่สามสิบแล้วเนาะครับเนาะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขเซียนเซียนเลขวิ่งนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับเนาะส่งมาให้แล้ว ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้วันเสาร์ เลขออกวันที่หนึ่งวันอาทิตย์นะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะวันที่ให้เออ งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี พ่อแต้มก็ได้ลงให้บ่เนาะพ่อแต้มก็ลืมนะครับ ครับเมื่อวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกหกรัฐบาลไทยเฮาออกนะครับเนาะสามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง ครับเลขล่างก็ออกสี่หกนะครับ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะเซียนเลขวิ่งนะครับ ชัดเจนบ่ครับ วันที่หนึ่งนะครับเนาะหนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมสองห้าหกหกนะครับ เสียดเลขวิ่งนะครับเนาะ ชัดเจน ชัดเจนนะครับเนาะ ท่านแหมาเป็นบนล่างนะครับเด้อบนล่าง นะครับ ครับบนล่างวิ่ง สามกับแปดนะครับ สามกับแปดเน้นที่แปดนะครับ แต่ว่าคันเบาแล้วสามก็งามนี่เนาะ เอฟ ซี เนาะ มักนำพ่อแต้มบ่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเน้นที่แปด นะครับ เพิ่นก็จับคู่มาให้เนาะครับเนาะหลักสาม ครับมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า ครับสามหางนะครับหลักสาม ส่วนหลักแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับ หกหางเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มีเลข เลขสามตัวมานำนะครับ เลขสามตัวมี เก้า แปด เก้าแปดหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ครับ ครับสามหางนะครับ เพิ่นเน้นให้ที่แปดนะครับ ครับเพิ่นเน้นให้จังสี่นะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็ พิจารณาเมื่อเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ที่จริงแล้วเน้นแปดก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเก้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็เก้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับ เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อสอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อทีมงาน ที่ได้ส่งตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะเซียนเลขวิ่งบนล่างวิ่งสามกับแปดเน้นที่แปดนะครับ เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับ ที่จริงแล้วพ่อแต้มมักทั้งสองตัวนะครับระหว่างหลักสามกับหลักแปดนี่ นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอเน้นย้ำนะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆกันเด้อ เอาเข้ามาแล้วกันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม